ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ผมทำการอัดคลิป แล้วก็สำหรับทุกวันพฤหัสนะครับ เกมจะทำการ รีในส่วนของทั้งบอสรายสัปดาห์นะผมคือรีบอส mission ล็อก instance dungeon แล้วก็รีในส่วนของราสายแสงสว่าง แล้วก็ เกตจำลองนะครับ ให้เราสามารถเล่นได้สัปดาห์ละครั้ง แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้ mission ล็อกบอสจะเป็นในส่วนของ Golem หรือว่า Lava Stone นะผมซึ่งจะแพ้ธาตุมืดและธาตุลมนะครับผม ส่วนต่อไปจะเป็นผู้เฝ้าดูพายแสงนะก็จะเป็นในส่วนของธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดนะครับผม ส่วนอิสันก็จะเป็นในส่วนของ คากันก้าหรือว่าทัสนะครับลมกับมืดเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือจะเป็น Twin Head Ogre อันนี้แสงกับลมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมจะถือว่าผมทำคลิปรวมเลยก็คือ แนะนำวิธีการผ่านในส่วนของ Lava Stone แล้วก็วิธีการจัดทีมธาตุลมนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยเนาะ ก็สำหรับทีมธาตุลมนะครับ ก็จะเป็นทีมตามนี้เนาะเพราะว่าธาตุลมตัวละครไม่ค่อยเยอะนะครับ โอเค เราจะมาอธิบาย skill แต่ละตัวกันเลยนะครับ ตัวแรกผมขอข้ามเลยนะ ตัวแรกอูจินที่เราเอามาใช้เพราะว่า1นะครับอูจินเป็นเบรก ธาตุลมตัวเดียวที่เป็น SSR นะครับผม 2 ก็คืออาวุธอูจิน ข้อดีก็คือว่าเมื่อเราปลด 5 ดาวใช่ไหมครับ ถูกมือเหนือระดับเนาะเมื่อศัตรูสูญเสียเบรกนะครับ จะสร้างปริมาณ damage ธาตุลม แรงขึ้นยกเว้นตัวเอง 12%นะครับผม แล้วก็ส่วนของฮันเซมีเราเอามาไว้เพิ่ม MP ให้กับมิเรอิแล้วก็ฟื้นฟูเลือดนะครับ ส่วนอาวุธคลาสสิกก็คือเมื่อเราโจมตีใช่ไหมครับ จะเปิดปริมาณ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น 5%นาน 10 วิของ skill ฮันเซมีที่ศัตรูโดนนะครับ ส่วนมิเรอิก็เป็นตัวละคร damage เนาะ อาวุธก็คือจะเป็นการเพิ่มฟื้นฟูpower gauge 60%อัตรา critical ปริมาณ damage skill นะครับ แล้วก็เพิ่มการโจมตีหรือว่าเพิ่มปริมาณ damage ให้ skill 3 กับ 4 นะครับผม เพิ่มขึ้น 30%เนาะ ก็สลับมิเรอิอัพ skill ตามนี้นะครับผม ส่วนเซตถ้าเราจะลงบอสพวกนี้นะครับ เราจะต้องใช้ในส่วนของคำสาป8นะ แต่ถ้าเราเล่นในส่วนของบาลันยากนะครับ ผมจะขอแนะนำเป็นในส่วนของเซต4คำสาป4สัตว์ป่าจะดีกว่านะครับผม ส่วน stat นี้เราจะเน้นไปทาง damage critical แล้วก็ปริมาณ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็สำหรับบอสตัวนี้นะครับ จะมีเข้า phase อยู่ ถ้าจะผิดน่าจะมี2 phase นะครับ ก็คือเลือดต่ำกว่า 70 แล้วก็เลือดต่ำกว่าประมาณ
It's starting.
50 หรือ 10 ประมาณนี้นะครับผม
So simple. Danger. See that? Dodge this if you can.
ข้อเสียของอูจินก็ประมาณนี้นะครับ คือเป็นตัวละครที่เบรกช้าเนาะ
So simple.
จะเบรกแตกได้
Now! One sec. Starting Shadow Wolf! Howling of the Raven. Wings of Night.
You're so wide open. Raven's cry.
ตรงนี้บอสจะมีแอนิเมชันนะครับ เมื่อมันกระโดดมาอยู่ตรงกลางเราจะสามารถโจมตีได้ครั้งหนึ่งก่อนที่มันจะกระโดดขึ้นนะครับผม สำหรับใครที่ไม่รู้ trick นะ สำหรับตรงนี้นะครับผมให้เรามองดูหินย้ายหินตกโดนลงหัวเรานะครับ แล้วก็บอสจะกระโดดลงมาอีกทีนึงก็ระวังด้วยนะครับผม
You're so irritating.
ตรงนี้บอสจะกระโดดมาตรงกลางเนาะตรงนี้ไม่มี damage นะครับ
Let me help. Huh? Trust my powers. And come closer!
ความยากง่ายจะขึ้นอยู่กับในส่วนของค่าพลังแล้วก็การใส่เซตนะครับผม
Talon of the Raven! Annihilation. I think something's coming. That was really easy.
ก็สำหรับตัวละครธาตุลมนะครับเป็นหนึ่งในธาตุที่ผมมองว่าไม่ค่อยมีตัวละครหน้าตู้ออกมาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ตัวละครหน้าตู้ที่ออกมาบ่อยที่สุดในตอนนี้จะเป็นในส่วนของทีมธาตุแสงธาตุมืดนะครับผมแสงกับมืดเนี่ยออกบ่อยนะครับผมแล้วก็รองลงมาจะเป็นในส่วนของธาตุไฟแล้วก็น้ำนะครับส่วนลมนี่เรียกว่าแทบไม่มีออกเลยดีกว่าก็ตั้งแต่เกมเปิดมานะครับผมปัจจุบันเดือนมกราเนาะเกมจะครบรอบ1ปีภายในเดือนมีนานี้นะครับผมก็ ตัวละครธาตุลมมีออกมาแค่2ตู้นะครับก็คือตู้ของ อามามิยะมิเรอิแล้วก็ตู้ของฮันเซมีนะครับผมก็คือที่เหลืออีก2ตัวเนี่ยเป็นตัวละครตั้งแต่ต้นเกมนะครับผมก็ มิเรอิเป็น damage ประจำธาตุลมนะครับอูจินเป็นเบรกประจำธาตุลมที่เป็น SSR นะครับผมส่วนฮันเซมีเป็น support เพียงตัวเดียวของธาตุลมนะครับผมส่วน ฮวงนกซูหรือว่าฮาวังผมมองว่าตัวเนี้ยผมใช้งานไม่เป็นนะก็คือตั้งแต่ผมได้มาเนี่ยคือผมแทบไม่แตะตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าหนึ่งได้เลยมาเป็นตัวร้ายนะผมก็เลยไม่ค่อยชอบตัวนี้เท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยชอบสไตล์ตัวละครอย่างนี้เท่าไหร่นะผมตามความชอบส่วนตัวผมนะครับ ส่วนอย่างที่2เลยก็คือตัวนี้ มันเป็นตัวละครที่ใช้ป้องกันในการคำนวณ damage ซึ่งผมตอนนั้นผมใช้ไม่เป็นก็เลยไม่ได้ปั้นเอาไว้นะครับผม ซึ่งไม่รู้ปัจจุบันเป็นยังไงแล้วเนาะ แต่ผมรู้แค่ว่าตัวนี้มีคุณสมบัติในการลบ debuff นะผมลบ debuff กับป้องกันแบบเดียวกับของ เมยลินนะครับผมอันนี้คือข้อดีของตัวนี้เลย เนาะ
Itching to do something.
ส่วนต่อไปนะผมจะเป็นพัคฮีจินพัคฮีจินตัวนี้เป็นตัวละครSR ธาตุลมที่เป็นในมุมผมนะผมมองว่าเป็น damage นะผมเป็น damage ธาตุลมที่ดีมากเลยก็คือเกียรติ ulti ตัวนี้ขึ้นมาไวมากนะครับแล้วก็ส่วนของอาวุธของตัวนี้ก็ดีเหมือนกันคือเพิ่มปริมาณ damage skill ultimate 20ของ 20% เนาะแก่สมาชิกทีมทั้งหมดนาน 20 วินะครับซึ่งอาวุธชิ้นนี้เราไปติดตั้งให้กับตัวไหนก็ได้นะขอแค่ว่าตัวนั้นใช้ ulti นะครับมันไม่ได้เหมือนกับ skill อื่นที่ว่าจะมี passive เฉพาะตัวคือต้องใส่กับตัวนี้เท่านั้น passive ถึงจะติดนะครับผม ส่วน คิมนะผมคิมซักชิกเนาะตรงนี้ก็จะเป็นตัวละครเบรกผมเบรกธาตุ ลม
Do you know how
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็
You been doing well?
เหมือนจะเป็น damage นะผมก็คือ damage 2ตัว damage เบรกแล้วก็เหมือนจะเป็นตัวแท้งหรือว่าตัว buff นะครับผม
I'm feeling confident.
เป็นแท้งเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครธาตุลมเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีมาหน้าตู้เท่าไหร่นะครับ